สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่พรีเมียร์ลีกรายวันนะครับ ในพรีเมียร์ลีกรายวัน EP นี้ครับก็จะมาพรีวิวเกมของวันเสาร์แล้วกันนะครับ3คู่ที่น่าจะเป็นคู่ที่ทุกคนให้ความสนใจนะครับก่อนอื่นไปดูโปรแกรมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าวันเสาร์นั้นมีโปรแกรมคู่ไหนบ้างนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่คู่ที่เตะเร็วเลยนะครับนั่นคือทางด้านของอาร์เซนอลครับจะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งพรีวิวไปแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีกรายวัน EP ที่ผ่านมาเบอร์สลีย์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับลิเวอร์พูลเจอกับไบรตันแมนซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซครับนิวคาสเซิลเจอกับเชลซีวัตฟอร์ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตันและสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เริ่มที่คู่แรกเลยนะครับจาก3คู่ที่เรายกมาใน EP นี้นะครับลิเวอร์พูลเจอกับไบรตันครับ ลิเวอร์พูลนั้นในอันดับที่2ตารางนะครับ21 คะแนนจากการลงสนาม 9 นัดขณะที่ไบรตันนั้นอยู่อันดับที่ 5 ครับก็ถือว่า อันดับอยู่ใกล้เคียงกันแหละครับแต่ถ้าว่ากันเรื่องของชื่อชั้นและลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับไปดูความพร้อมของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับแน่นอนว่านาบีเกต้าและเตโกกันตาร่ายังคงต้องเช็คความฟิตนะครับตัวอื่นที่มีอาการบาดเจ็บเจมส์มิลเนอร์ครับลงเล่นไม่ได้ฟาบินโญ่ครับส่วนฮาวิเอเลียตเจ็บยาวนั้นเรารู้กันอยู่แล้วนะครับก็ ดูแล้วลิเวอร์พูลเองอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ในแดนกลางนะครับแต่ว่า อาจจะได้เห็นเกต้านั้น ผ่านความฟิตแล้วลงสนามในเกมนี้นะครับแต่ว่าเฮนเดอร์สันยังอยู่ครับแล้วก็เคอร์ติสโจนก็พร้อมจะลงสนามส่วนโมซาร่าครับพร้อมจะลงล่าตะข่ายเพื่อยิงประตูติดต่อกันให้ได้เพิ่มสถิติเข้าไปอีกนะครับเช่นเดียวกับดิเอโกโจต้าแล้วก็ซาดิโอมาเน่ ขณะที่ไบรตันผู้มาเยือนนะครับวันนี้พวกเขานั้นจะไม่มีทางด้านของเทเลอร์ริชาร์ดนะครับรวมถึงแดนนี่เวลเบกที่มีอาการบาดเจ็บตัวอื่นอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นนิวมูเปหรือว่าทอสซารวมถึงอดัมลาน่าเด็กเก่าของลิเวอร์พูล ไปดูคู่ต่อมากันนะครับนิวคาสเซิลครับเจอกับเชลซี นิวคาสเซิลว่าที่ทีมที่รวยที่สุดในโลกนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถจะลงตลาดได้เพราะตลาดยังไม่เปิดครับอยู่อันดับที่ 19 ของตารางยังไม่ชนะใครเลยนะครับจากการลงสนาม 9 นัดมีแค่ 4 คะแนนจากผลเสมอ 4 และก็แพ้ 5 เจอกับอันดับ 1 เชลซีครับที่มี 22 คะแนน เชลซีนั้นโทมัสทูเคิลเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ยืนยันมาแล้วว่าติโมแวร์เนอร์ครับโรเมโลลูกากูรวมไปถึงคริสเตียนพูลิซิชไม่สามารถลงสนามได้ในเกมวันนี้นะครับนอกจากนี้ยังต้องเช็คความฟิตของเซซ่าอาร์ตปิเลโกเอตาอาเดคริเดนเซนครับลูเบนลอตตันชีกรวมไปถึงกองเต้น่ะลงมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าต้องรอเช็คความฟิตในนาทีสุดท้ายนะครับ
Not only about The players
ส่วนนิวคาสเซิลพวกเขาเองก็ต้องฝากความหวังไว้ที่อเล็ก
like the attitude and the effort that they put into the game.
ซังแม็กซิแมงนะครับ รวมไปถึงคาลัมวิลสันที่จะ
Like the high pressing
ลงล่าตะข่ายแต่ดูแล้วแหม
and
รอดยากเหมือนกันนะครับเกมนัดนี้
from that and play the
ไปดูกันที่นัดที่ทุกคนเฝ้ารอคอยนะครับเกมชี้ชะตากุนซือก็ว่าได้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยทางด้านของสเปอร์นั้นในอันดับที่ 6 นะครับ 15 คะแนนจาก 9 นัด ไม่เคยเสมอครับ ชนะ 5 แพ้ 4 ขณะที่ยูไนเต็ดนั้น ชนะ 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 เกมนี้ยูไนเต็ดไม่มีปอป็อกบาอย่างแน่นอนนะครับ ข่าวดีคือวารานนั้นซ้อมแล้วครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะพร้อมสำหรับเกมนัดนี้หรือไม่ แต่เกมชี้ชะตาโซชาแบบนี้แม่วารานเองก็น่าจะต้องถูกเข็นลงสนามแล้วครับ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นั้นไบรอันกิลซึ่งมีอาการบาดเจ็บก็ไม่ใช่ตัวหลักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ แต่ตัวอื่นอยู่ครบครับแฮร์รี่เคนซองเฮนมิน เอนดอมเบเล่นะครับ รวมไปถึงลูคัสมูล่าเป็นตัวรุกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ต้องจับตาดูครับคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่แฟร์นันเดสว่าจะล่าตะข่ายได้หรือไม่แดนกลางครับเนมย่ามาติดจะจับคู่กับเฟสขณะที่ แผง back four ครับวานบิซาก้าและก็ลุคชอจะประจำการซ้ายขวาถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับเกมระหว่างสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่าชี้ชะตากุนซือของทั้งสองฝั่งนะครับ ทีมไหนแพ้กุนซืออาจจะโดนปลดได้ในทันทีหลังจากจบเกมนะครับ ไปดู head to head กันหน่อยนะครับ เจอกัน 2 นัดหลังสุดมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เจอกันเกมล่าสุดยูไนเต็ดบุกไปชนะที่บ้านของสเปอร์ได้ 3-1 นะครับ ซอนเฮนมินยิงนำก่อน แล้วก็โดนเฟร็ดคาวานี่รวมถึงกรีนวูดยิง 3 ประตูยูไนเต็ดชนะไป แต่ย้อนไปครับ เจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดยูไนเต็ดนำก่อนนะครับจากบรูโน่ตั้งแต่ 2 นาทีแรก จากนั้นสเปอร์รัว 6 ลูกเลยครับ
Corner.
คู่นี้ใครยิงนำ ก่อน
Fourth goal there
มีโอกาสแพ้สถิติ
is
2 นัด ล่าสุด
the one that we go
ว่าไว้แบบนั้นนะครับ ติดตามกันได้นะครับ ผ่านทาง True Vision นะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจดีๆ มาให้คุณผู้ชมนะครับ ก็ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ กดเข้าไปก็ได้โปรโมชั่นจาก Sport Bar
Supporters
ฝากติดตามฝากกด Subscribe Sport Bar ไปด้วยครับ
24, there's extra time first half.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID